ครับผมก็ขอกราบสวัสดีครับ สวัสดีกับบรรยากาศยามตอนเช้าๆเนาะเดี๋ยวมื้อนี้ผมก็สิพามาเบิ่งไก่หลังจากนี้ผมบ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อแล้ว เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งว่าตอนนี้ผมเหลือไก่จักตัว แล้วก็สิมีชุดใหม่ที่ขึ้นมาพร้อมที่สิออก ปล่อยแบ่งแล้วนะครับ มีอยู่ประมาณห้าหกตัวนี่แหละฟอร์มสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลย เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งครับ ตอนนี้ไก่ผมก็มีประมาณพอส่ำนี้มีส่ำนี้นะครับ ประมาณส่ำนี้แหละเพราะว่าผมก็ได้ปล่อยแบ่งไปแล้ว แบ่งไปหลายตัวเลยเนาะครับ เป็นพ่อพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีกาบหมากแล้วก็สีเหลือง สีเหลืองไก่ป่าผมก็ได้แบ่งไว้เบิดแล้วนะครับแล้วก็สีเหลือ เหลือตัวนี้ครับ ที่สิเป็นพ่อพันธุ์หลักในคอกตอนนี้เนาะนี่แหละครับ ลูกไก่ก็มีอยู่ประมาณส่ำนี้แหละอันนี้กำลังสิเริ่มนี่นะครับ เริ่มเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้ว ชุดนี้มีอยู่สี่ตัวครับ มีจะมีตัวตัวผู้เป็นสีขาวสองตัว เป็นเป็นตัวเมียสองตัวนะครับ เป็นสีขาว อันนี้น่าจะเป็นสีเหลืองป่าครับ แม่ดำเหลือลูกอยู่ตัวเดียว อากาศมันหนาวเนาะ ตอนนี้มันเป็นหน้าหนาวมันก็ดูแลรักษายาก แล้วก็สิมีแม่แม่เฒ่าครับ เหลือลูกตัวหนึ่งเป็นตัวผู้ แม่ดำมีลูกสองตัวครับ เป็นเพศเมียทั้งสอง ประมาณนี้แหละอากาศมันหนาวไก่มันจะดูแลยากแหน่จักหน่อยเบิ่งครับบรรยากาศฟ้าสลัวสลัวตอนนี้จะแปดโมงแล้วเนาะฟ้าก็ยังส่ำนี้เลย จะมีคอกต่อไปครับที่พร้อม พร้อมที่สิฟักแล้ว มีอยู่สองคอกครับ เดี๋ยวต่อไปก็สิมาลุ้นกันว่าเออ มันสิรอดบ่ล่ะฟอร์มมันสิเป็นจั่งใดมันสิมีสีใดแหน่เนาะ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ไว้คลิปหน้าไว้พ้อกันใหม่ก็ขอกราบสวัสดีครับ